สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของเรานะคะ สำหรับหัวข้อ Random ที่เราจะมาเปิดไพ่คุยกันในวันนี้นะคะ เอ่อ จะมาในหัวข้อ Random ที่ว่าสตันไปสองวิขออภัยด้วยนะคะ พอดีผู้อ่านกำลัง ดู เอ่อ บันทึกที่ผู้อ่านจดไว้อยู่นะคะ อ่า โอเค <laughs> วันนี้อาจจะไม่ค่อยเต็มร้อยนะคะ อาจจะไม่พร้อมนะ เสียงเอ่ยอะไรเอ่ยติดขัดอุบัติเหตุตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เช้าตู่เลยนะ เช้ามืดเลยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะ ในแรนดอมที่ว่ามีคนออกอาการเก็บทรงไม่อยู่เมื่อได้ยินใครพูดถึงคุณ เอ่ยถึงชื่อคุณ หัวข้อแรนดอมหรือว่าคอนเทนต์ที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ พลังงานแรนดอมนะคะ สามารถรับชมได้ทุกคนเลยนะคะ ไม่จำกัดวันเวลา ทุกคนทุกท่านนะคะ ไม่จำกัดวันเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้นะ แต่พลังงานแรนดอมไม่สามารถจะตรงกับชีวิตจริงของทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้ทั้งหมดนะคะแรนดอมก็คือพลังงานรวม พลังงานสุ่ม ถ้าคุณจะให้มันตรงกับชีวิตคุณทั้งหมดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณต้องเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ที่หมายเลขใต้คลิปนี้ที่ผู้อ่านใส่ไว้ให้ได้เลยนะคะ เราจะคุยรายละเอียดกันทางไลน์นะ เมมเบอร์ทักแชทมานะคะ ผู้อ่านจะส่งรายละเอียดให้นะ <coughs> ขอดูพลังงานของ ของใครก่อนดี ของคุณหรือว่าคู่กรณีคุณก่อน ใครกันคะที่ออกอาการเมื่อมีคนเอ่ยถึงชื่อคุณพูดถึงคุณ ขอดูพลังงานคู่กรณีคุณก่อนมา ผู้อ่านอยากดูคู่กรณีคุณก่อนนะ ขอพลังงานหน้าไพ่ บอกถึงคู่กรณีของคนที่เข้ามาดูแรนดอมเลยค่ะ ไพ่ใบนี้อยากออกแน่เลยอะ คุณพระขึ้น Queen of Pentacles พลังงานเป็นชาวธาตุดินนะ คนที่ออกอาการเมื่อได้ยินชื่อคุณนะ เป็นคนที่ Six of Cups โอ้ เป็นชาวธาตุดิน ชาวธาตุน้ำ เดี๋ยว ขออีกสามใบค่ะ ผู้อ่านสัมผัสได้แล้ว อ่ะ โอ้โห ระดับ Queen คุณเล่น ไม่ใช่คุณเล่นสิ ขออภัย คุณดิว ไม่ใช่คุณดิว คุณมีอิทธิพลกับคนที่มีระดับตัวท็อปนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหญิงทั้งชายนะ Nine of Swords อีกใบหนึ่งค่ะ Ten โอ้โห เก้าดาบ สิบดาบ คุณดิวกับคนธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ลม ครบค่ะ ดินน้ำ ลมไฟ ครบสี่ธาตุเลยนะ พลังงาน คุณดิวกับคนที่ เด่นนะ เป็นคนที่เคยเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว คนคนนี้คนที่แบบเก็บทรงไม่อยู่ออกอาการเวลาได้ยินชื่อคุณนะไม่ว่าใครจะเอ่ยถึงหรือพูดถึงคุณในด้านใดก็ตามนะ จะแบบจะมี react ทันทีอ่ะ จะมีเอฟเฟกต์ทันทีพอได้ยินชื่อคุณอะไรที่เกี่ยวกับคุณอ่ะ จะมีปฏิกิริยาซึ่งคนรอบๆข้างรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ค่อนข้างเด่น เป็นพลังงานของคนที่ หนึ่งนะ เป็นแฟนเก่าคุณ สอง เป็นคนที่ไม่เคยมีสถานะอะไรกับคุณเลย เป็นแค่คนรู้จักเป็นแค่เพื่อนอะไรเงี้ย แต่เป็น feel ของคนที่แอบอาจจะแอบชอบคุณมานาน แต่ไม่กล้าจะเปิดเผยหรือในตอนนั้นคุณอาจจะไม่โสดอะไรใดๆ คือเป็น feel ของคนที่แอบรักคุณอะพลังงาน เป็นคนที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้ว ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เป็นคนที่คุณรู้จักมาแล้ว เพราะอะไร เพราะไพ่ใบนี้มันฟ้อง Six of Cups เป็น feel คนเก่าๆ พลังงานที่เด่นเลยก็คือว่าแฟนเก่าคุณ คนรักเก่าคุณ อดีตสามี อดีตภรรยาคุณ จะสถานะไหนก็แล้วแต่ที่ขึ้นชื่อคำว่าเป็นอดีตของกันและกัน พลังงานนะ เป็นชาว แอล จี บี ที ก็ได้นะ ถ้าคุณเป็นชาว แอล จี บี พลังงานเก้าดาบมันขึ้นมานะ พลังงานของใครคนนี้นะ เป็นคนที่ทำสาขาอาชีพนะ ได้ทุกอย่างตามความเป็นจริงในชีวิตของเขาหรือเธอที่ที่ที่ทำอยู่ที่เป็นอยู่ แต่บุคลิกที่เด่นเลยขึ้นควีนสองใบ คนคนนี้นะ ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะ ก็ก็ถือว่าการเงินระดับดีนะ หมุนเงินเดือนเดือนหนึ่งนี่หลักล้านอัพ พลังงานนะคะ เก่งอะ่ะ เป็นระดับอาเจอาเฮียเลยนะ พลังงานนะ หรือไม่งั้นคนคนนี้ก็รับราชการรัฐวิสาหกิจได้หมดอะตามความเป็นจริงในชีวิตของเขาหรือเธออย่างที่บอกนะ แต่เป็นระดับ เป็นคนที่มีตำแหน่ง ขึ้น Queen of Wands เป็นคนที่วาทศิลป์ดี ไปในสายนักพูดนักวางแผนอะไรก็ได้นะ ไปได้หมดอะค่ะ ตามความเป็นจริงอย่างที่บอกอะพลังงานขึ้นเลขสิบกับเลขเก้าผู้อ่านมองนะ คนคนนี้อายุน่าจะมากเลยนะ ทั้งอายุมากทั้งประสบการณ์ในชีวิตเยอะผ่านอะไรหนักๆมาเยอะ หรือไม่งั้นก็เป็น feel ของคนที่ต้องแบกรับ อาจจะเป็น feel ของคนที่ต้องดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาคนในครอบครัวอะไรใดๆทุกอย่างอ่ะก็ว่าไป ไม่งั้นคนคนนี้ก็มีสายธุรกิจเกี่ยวข้องกับกับเด็กๆได้นะคะ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเด็กอะค่ะ เสื้อผ้าอุปกรณ์หรือแม้กระทั่งเปิดเนอร์เซอรี่อย่างเงี้ยได้นะ พลังงานคนคนนี้นะ ไปได้หมดเลยนะ ค่อนข้างจะหลากหลายอย่างที่บอกนะ ก็คือว่าเป็นคนคุณไปสังเกตเลยนะว่าว่าว่าจะตรงกับชีวิตจริงคุณหรือเปล่า คนที่เวลาได้ยินชื่อคุณ หรือมีใครพูดถึงคุณแล้วแบบออกอาการมากอะเก็บทรงไม่อยู่เป็น feel คนเก่าคุณ ถึงคนคนนี้จะไปมีดิวใหม่แล้ว จะไปมีครอบครัวใหม่แล้ว จะไปมีแฟนใหม่แล้วก็ตามนะ แต่เมื่อใดก็ตามอะที่ที่ได้ได้รู้ถึงเรื่องคุณอะคนคนนี้จะอาการออกทันที จนบางทีนะ เอาจริงเลยนะคะ เพราะว่าไพ่สองใบท้ายเนี่ยเก้าดาบสิบดาบเนี่ยมันฟ้องก็คือว่า ถ้าคนคนนี้ไปมีแฟนใหม่แล้วซึ่งไม่ใช่คุณนะ จะสถานะไหนก็ตามจะแค่คบหรือว่าอยู่กันแบบเปิดเผยมีพิธีรีตองอะไรก็ว่าไปเนี่ย คนข้างตัวของคนคนนี้จับจับสัมผัสได้ จนบางครั้งก็ทะเลาะกันนะเพราะขึ้นทั้งเก้าดาบสิบดาบอะเป็น feel ของคนที่อืมค่อนข้างหนักหนาสาหัสกันเหมือนกันนะ ถ้าคนคนนี้ยังไม่มีใครใหม่นะทุกเวลาเลยนะ ไม่ใช่ทุกเวลาสิ คือเวลาส่วนใหญ่ของคนคนนี้ถ้าว่างหรืออะไรก็ตาม ก็ยังคิดถึงคุณ ยังยัง feel แบบว่าเฝ้ารออะเฝ้ารอที่จะได้พูดได้คุยได้เคลียร์กับคุณนะ แต่ไม่ action นะ ไม่มีไพ่ action เลย แต่ความคิดน่ะก็คืออยากจะคุย แต่ไม่ action แล้วมันจะได้คุยไหมถูกปะหรือคุณไม่โสดแล้วอะพลังงานแต่ไพ่คุณเรายังไม่ได้เปิดนะ อันนี้พลังงานคู่กรณีคุณก่อนนะ ขอดูพลังงานคุณต่อมา คุณเป็นอย่างไร คุณ คุณทำเอาคนคนนี้โคม่านะ เอาจริงขึ้นเก้าดาบสิบดาบนี่มันไม่ปกตินะคะ คนเรานี่ถ้ามีไพ่ดาบ ไพ่ดาบใบเดียวก็ว่าแรงเลยนะ แต่คนคนนี้มีไพ่ดาบถึงสองใบ โอ้ หนัก โดยเฉพาะเรื่องคุณนะ ไม่ใช่เรื่องอะไรนะ หนักเรื่องคุณ แสดงว่าคนคนนี้เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย เป็น feel ของคนที่แบบ ผู้อ่านมองหน้าไพ่นะ ใบปิดดูสิคะ ร่ำร้องเรียกร้องอะ่ะ อยากได้โอกาสอีกครั้งจากคุณหรือปะคนคนนี้มาง้อคุณแล้วหรือปะพลังงานไหน ขอดูพลังงานคุณต่อดีกว่ามา คุณทำเอาคนคนนี้เป็นเก้าดาบสิบดาบได้ คุณไม่ธรรมดานะ มาดูพลังงานคุณดีกว่า ว่าจะไม่ธรรมดาอย่างที่ผู้อ่านเกริ่นไว้หรือเปล่า ไพ่ใบแรกคุณขึ้น Page of Pentacles คุณเป็นชาวธาตุดินเหมือนกันเหรอ คุณเป็นคนหัวการค้านะเนี่ย คิดอะไรเป็นเงินเป็นทองนะ คุณขึ้น Ace of Wands พลังงาน คุณอ่อนกว่าคนคนนี้หรือเปล่า คุณขึ้นเพจทางนู้นขึ้น Queen ผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะอายุน้อยกว่าคนคนนี้นะ ระดับสิบปีบวกๆเลยนะ คือหมายถึงคนที่คิดถึงคุณนะ คนที่เก็บทรงไม่อยู่เวลาที่ได้ยินชื่อคุณ คือคุณอายุอ่อนกว่า คู่กรณีคุณแก่กว่าสิบปีบวก บางเคสก็เกือบยี่สิบได้นะ พลังงานคุณขึ้น The Fool โอ้ คุณเป็นคนที่รักอิสระสูงปี๊ดเลยนะ ไม่ชอบการควบคุม control นะ พลังงานของคุณนะ เป็นคนหัวการค้า เป็นคนที่ว่าไม่ว่าคุณคิดจะทำอะไรอะ่ะ ทั้งในสายหน้าที่การงานแล้วก็การศึกษาคุณประสบความสำเร็จนะ คุณคิดแล้วคุณลงมือได้เลย เพราะไพ่ใบต่อมาคุณขึ้น Ace of Wands อ่ะ คุณเก่งอ่ะ พลังงานคุณเก่งนะ ใบต่อไปคุณขึ้น Three of Cups The Fool แล้วก็ Three of Cups มา ใบปิดของคุณนะ โอ้โหคุณขึ้น Nine of Pentacles โอ้ คุณเป็น feel เอาจริงๆนะ หน้าไพ่คุณฟ้องนะ คุณเป็น feel ชาว แอล จี บี ที หรือเปล่าคะ หรือตอนนี้นะสถานะของคุณนะ โสดแบบ feel พ่อม่ายแม่ม่ายพลังงานคุณนะ คุณเป็นคนที่ดวงดวงแบบถูกโฉลกกับความโสดนะ ยิ่งคุณโสดคุณยิ่งมีตังค์ ยิ่งคุณโสดคุณยิ่งสวย สวยขึ้นรวยขึ้นหล่อขึ้นรวยขึ้นพลังงานของคุณอะไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงท่านชายหรือชาว แอล จี บี อะพลังงานใบปิดคุณขึ้นเก้าเหรียญคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตนเอง แล้วดีด้วยแล้วมีความสุขด้วยคือ ดวงคุณอาจจะเหมาะกับการเป็นใช้ชีวิตโสดอะ ไม่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีคู่นะเพียงแต่จังหวะเนี้ยคุณอาจจะไม่เหมาะที่จะมีคู่หรือเนื้อคู่คุณยัง ไม่ใช่คนที่ใช่ยังมาไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็น feel ของคนที่มีครอบครัวแล้วมาฟังก็ได้นะคะมันไม่ตรงกับชีวิตคุณก็ถือว่าฟังสนุกสนุกแค่นั้นพอไม่ต้องซีเรียสนะคุณเป็นคนที่น่าจะทำธุรกิจส่วนตัวนะเพราะไพ่คุณมี Nine of Pentacles Three of Cups แล้วก็ The Fool ผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะอยู่ในสายอาชีพหน้าที่การงานของคุณนะหรือธุรกิจของคุณในสาย การโรงแรมเดินทางท่องเที่ยว feel แบบทำทัวร์ทำ บริษัททัวร์เป็นไกด์ทัวร์เอ่อเอ่อเรือสำราญอะไรอย่างเงี้ยได้หมดอะที่เกี่ยวกับทัวร์พลังงานอะไปได้หมดเพราะคุณเป็นคนชอบการเดินทางด้วย คุณอาจจะเอาในไอสิ่งที่คุณชอบอะมาทำเป็นธุรกิจต่อยอดให้มันเกิดรายได้พลังงานเป็นยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์อย่างนี้ก็ได้นะไปสายนักท่องเที่ยวอะสาย adventure สายท่องเที่ยวสายที่ต้องได้ไปโน่นมานี่อ่ะก็เหมาะกับคุณนะเพราะไพ่ใบแรกคุณขึ้น Page of Pentacles คุณเป็นคนที่ ที่ที่สามารถ ทำอะไรก็ตามในชีวิตคุณอะให้มันเป็นรายได้ได้ พลังงานคุณอะไปในด้านนั้นได้นะผู้อ่านรู้สึกเอขึ้นมานะเพราะว่าไพ่ใบต่อมาคุณขึ้น Ace of Wands คุณเป็นคนเก่งอะ คือหัวคุณเนี่ยหัว create อะพลังงานชาวธาตุไฟอะเป็นคนที่ฉลาด เอ่อสามารถเพิ่มพูนปรับเปลี่ยนอะทำตรงนี้ทำแบบว่าคือคือใช้ชีวิตปกตินั่นแหละแต่แต่ปกติของคุณคุณสามารถใช้ชีวิตไปด้วยแล้วมีรายได้ไปด้วยได้อะคุณเจ๋งนะสายยูทูบเบอร์นี่เด่นนะพลังงานของคุณนะก็ไม่รู้ว่าชีวิตจริงคุณทำสายนี้หรือเปล่านะหรือไม่งั้นคุณก็ทำในงานในด้านเป็น organize รับจัดงานงาน พี อาร์ งานขายอ่ะแบบ เอ่อรับจัดงานออกบูธคือโน่นนี่นั่นคือเป็นตัวกลางอ่ะ feel organize อ่ะก็เด่นนะพลังงานของคุณอ่ะ connection คุณดีดีพลังงานคุณ ดีมาก <laughs> ไพ่คุณดีนะเอาจริงไพ่คุณห้าใบไม่มีไพ่ไพ่เสียเลยไพ่คุณดีแต่ไพ่คู่กรณีของคุณน่ะที่เก็บอาการไม่อยู่เวลามีคนเอ่ยถึงคุณพูดถึงคุณน่ะไม่ว่าจะทางไหนอ่ะคนคนนี้จะออก react ทันทีอ่ะ จนคนข้างตัวสัมผัสได้รู้สึกได้ดีไม่ดีนะ feel ตอนนี้ที่เรามาเปิดไพ่นะ เอไอคู่กรณีของคุณอ่ะ คือคือหลุดอ่ะ feel แบบน็อตหลุดอ่ะ น็อตหลุดจนคนข้างตัวเนี่ย ไม่พอใจแล้วถึงขั้นโกรธแล้วก็ทะเลาะกันได้นะเพราะไพ่ขึ้นเก้าดาบสิบดาบเป็นประเด็นได้เลยอ่ะคือไม่ใช่ความผิดคุณนะ มันผิดที่เขาหรือเธอยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ก็คือเป็น feel ของคนที่ไม่ลืมคุณอ่ะ แต่ก็ไปดีลกับคนใหม่ ไปสานสัมพันธ์กับคนใหม่ ไปเลือกคนใหม่ ไปมีคนใหม่ หรือแม้กระทั่งในอดีตเทคุณเพื่อไปเลือกคนคนนี้ แต่ณปัจจุบันเหมือนเหมือนแบบว่าเข้าใจแล้วว่าคนที่อยู่ในใจจริงๆ คนที่เขาหรือเธอรักจริงๆ คือคุณ แต่มันสายไปแล้วไง มันสายอะมามา get ในในวันที่มันสาย มา get ในวันที่คุณแบบโอ้คุณแบบ happy ดีดามาคุณอยู่ได้ด้วยตนเองไพ่คุณขึ้นเก้าเหรียญ คุณเป็นคนที่ที่เหมาะกับกับความโสด มาก ยิ่งคุณโสด ตังคุณยิ่งเพิ่ม งานคุณยิ่งดี ยิ่งคุณโสด เอ่อคุณยิ่งสวยขึ้นหล่อขึ้นพลังงานคุณอะคือคือมันมันดวงคุณอาจจะ match กับความเป็นโสดซะมากกว่านะคะ คือคู่คุณอาจจะยังไม่ไม่มาตอนนี้อะไม่ได้หมายความว่า เดี๋ยวคนมาฟังจะรู้สึก เอ๊ะเฮ้ยฉันจะไม่มีคู่เหรออะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะ มันคือ random random พลังงานรวม ฟังแล้วก็รับเฉพาะส่วนที่เป็นพลังงานบวก อันไหนที่รู้สึกไม่ดีคุณก็ไม่ต้องรับแค่นั้นเอง ผู้อ่านพูดตามหน้าไพ่ที่มันขึ้น ซึ่งแนวโน้มทิศทางหน้าไพ่มันมันไปในด้านนั้น มันไปในด้านของคนที่เป็นโสดซะมากกว่า โสดแบบ feel พ่อม่ายแม่ม่ายอย่างเงี้ยเด่นนะ พลังงานคุณอะ ยิ่งโสดยิ่งรวย พลังงานคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงท่านชายนะ คุณไม่มีข้อเสียเลยนะ เอาจริง พลังงานคุณเนี่ยมันมันมีแต่ด้านบวก มันมีแต่ positive มันเลยทำให้ คนคนเนี้ย คนที่แบบเก็บทรงไม่อยู่เนี่ย ออก react เนี่ยตามหน้าไพ่ดูสิคะ คุณดู feel หน้าไพ่สำรับนี้สิ คือคือไพ่สำรับเนี่ยสื่ออารมณ์ได้ดีมากเลยนะ เอาจริงนะ ถ้าถามเรื่องหัวใจเรื่องความรักอะเรื่องอากัปกิริยาที่เราอยากจะรู้ว่าคู่กรณีของเรา คนที่เราคิดไว้ในใจ คนที่เรามีประเด็นเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ย ใช้ไพ่สำรับเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบตอบโจทย์มากเลยนะ บางทีผู้อ่านอ่านดวงส่วนตัวให้ลูกดวงนะคะ ก็ก็ก็ใช้เพราะว่าไพ่สำรับเนี่ยผู้อ่านเพิ่งได้มา มันเป็นไพ่สำรับใหม่ เพิ่งมาแบบสดๆร้อนๆเมื่อช่วงกลางเดือนของเรานี่เองนะ ก็เลยยังยังได้ทำ random ไปแค่ประมาณหนึ่งหรือสอง random เองอะ ผู้อ่านไม่แน่ใจน่าจะไม่เกินนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ใหม่ ค่อนข้างที่จะ ได้อะในเรื่องอารมณ์ค่อนข้างที่จะสื่อ คนที่รังสรรค์ไพ่สำรับนี้ขึ้นค่อนข้างเก่งนะ เดี๋ยวผู้อ่านจะลองไปอ่านชื่อดู ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษแล้วผู้อ่านก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรขนาดนั้นคงต้องอาศัย Google Google แปลนะคะอ่ะโอเค ขออภัยค่ะ ออกทะเลแล้วอ่ะเราไปต่อกัน มา แล้วดูต่อซิว่าสถานการณ์คนคนนี้ในเมื่อแบบกระอักกระอ่วนคิดถึงคุณเบอร์เนี่ย แล้วเขาหรือเธอจะทำอย่างไรอ่ะ ถ้าในกรณีของคนคนนี้มีคู่ใหม่ไปแล้วเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้นะคะต้องทำใจนะ สิ่งเดียวที่ทำได้คือทำใจ ลืมคุณไม่ได้ก็ต้องเก็บคุณไว้ก้นบึ้งหัวใจอ่ะ แต่ผู้อ่านรู้สึกสงสารคนข้างตัวของเขาหรือเธอเลยนะ ถ้าเกิดว่า คนคนนี้ยังแบบเป็นอย่างที่ผู้อ่านพูดนี่ เนื้อ เอ่อคนปัจจุบันของเขาอะผู้อ่านรู้สึกเห็นใจเลยนะคะ พลังงานนะ อันนี้เราพูดแบบกลางๆนะ เราพูดแบบใจเขาใจเรานะคะอ่ะขอดูสถานการณ์ต่อไปเลย ขึ้น Two of Wands อ้าว ความลังเลมาซะงั้น ความลังเล การเป็น connection การรอคอย โอ้โห ขึ้น The Devil <sighs> ขออภัยนะคะ ผู้อ่านเห็น The Devil แล้วผู้อ่านเหนื่อยใจ โห วันนี้ตอง Queen ขึ้น Queen of Cup อืม มาอีกสองใบ เปิดทีเดียวอ่านทีเดียวค่ะ โอ้โห ขึ้น The Tower อืม ยังไงเนาะ พลังงานแรงนะ ขอบอกเลยว่าแรง โอ้โห ไม่บังเอิญค่ะ ตอง Queen แล้วก็ตองเก้าวันนี้นะ ไม่ได้ใบ้หวยนะคะ <laughs> ผู้อ่านไม่ได้ใบ้หวยนะ ลูกดวง ผู้อ่านพูดทำนะไพ่นะคะ ขออภัยนะคะ บางทีผู้อ่านพูดไปด้วยขำไปด้วย ผู้อ่านไม่ได้ขำขำคุณนะ คุณคุณอย่าเข้าใจผิดนะ คือที่ผู้อ่านหัวเราะเนี่ย หัวเราะว่าไพ่คือทำไมแบบ คือไพ่เนี่ยต้องยอมรับนะคะ ว่าไพ่เนี่ยเป็นศาสตร์ที่แบบมีพลังจริงๆนะ คือคือแบบ มันต้องคนที่ได้มาสัมผัสจะเข้าใจในสิ่งที่ผู้อ่านพูดอะ ผู้อ่านไม่ได้มโนไปเองนะคะ ไพ่มีพลังจริงๆนะ ทุกครั้งที่ผู้อ่านทำคลิปแรนดอมนะ ไพ่มันจะออกแบบว่า คือผู้อ่านก็คิดไว้อะ แล้วมันก็ออกมาตรงที่ผู้อ่านคิดอะ เป๊ะๆแทบจะทุกครั้งอะค่ะ เปอร์เซ็นต์พลาดก็มีนะ แต่น้อยขอย้ำว่าน้อย คือแนวโน้มทิศทางไพ่มันไปในด้านอย่างอย่างอะ เราไม่ต้องยกตัวอย่างอะ เราเข้าเรื่องเลย เราแบบเนื้อเนื้อเลย เราไม่ต้องน้ำคือว่า อย่างหัวข้อแรนดอมวันเนี้ยเรามาคุยกันว่าใครที่ออกอาการเก็บทรงไม่อยู่ใช่ปะ เวลาได้ยินชื่อคุณ เวลาใครพูดถึงคุณ คนคนนี้คือใคร ไพ่มันเด่นเลยไปในด้านคนเก่าของคุณ คนที่คุณเคยจบไปแล้ว คนที่มีประเด็นกับคุณ คนที่คุณรู้จักแล้วในชีวิต ไม่ใช่พลังงานคนใหม่ๆนะ เปอร์เซ็นต์คนใหม่ผู้อ่านกล้าการันตีเลยว่าแทบไม่มี น้อยมาก ให้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ เปอร์เซ็นต์คนเก่าเก้าสิบเก้าเลย ไพ่มันไปในด้านนั้นนะ แล้วเป็นคนที่จบกันแบบไม่ดีเลย ไม่ดี เข้าใจผิดกัน ผิดใจกัน ทะเลาะกัน ด่ากัน บางเคสบางท่านรุนแรงแม้กระทั่งใช้กำลัง เพราะไพ่มีทั้ง The Devil The แล้วก็ The Tower โอ้ บางคนนี่ถึงขั้นลงไม้ลงมือเลยนะ คือ คือไม่ได้เลิกกันแค่ แค่ใช้คำพูดนะ แต่มัน คือใช้คำพูดก็ถือว่าเจ็บแล้วนะ คนเราอ่ะ อันนี้ใช้กำลังด้วย บางเคสนะคะ ไม่ทุกเคสนะ แต่ไพ่มันน้ำหนักค่อนข้างไปในทิศทางนั้นน่ะ ไปในทิศทางที่ผู้อ่านอ่านน่ะ เป็น เป็นฟีลของคนที่แบบ บางเคสก็เข้าใจอีก อีกฝ่ายหนึ่งผิดพลังงาน จะ จะไม่ว่าด้วยเรื่องอะไรจะอะไรก็ตามอ่ะ จะ จะมีมือที่สามมาทำให้พวกคุณผิดใจกัน หรือ หรือเป็นการเข้าใจผิด เพราะว่าพวกคุณหมดเวรหมดกรรมกันอะไรใดๆก็ว่าไป ก็แล้วแต่ชีวิตจริงของแต่ละคน แต่ก็คือว่าจบไม่สวยอ่ะ ไพ่มันเด่นนะ เด่นมาก ถามว่าสถานการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรหรอ คนคนนี้นะ ถ้าในกรณีที่ ที่คนคนเนี้ย ไปมีคนใหม่ ไปสร้างครอบครัวใหม่ ไปมีแฟนใหม่แล้วอะ ทุกวันนี้ก็ยังคิดถึงคุณ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ พลังงาน The Devil อะ คุณดู The Devil สำหรับเนี้ยน่ากลัวมาก มัน The Devil เนี่ยมันเป็นอะไรที่ตัดยากมาก ตัดได้แต่ยาก ต้องใช้เวลา ต้อง เอ่อระหว่างคุณกับคู่กรณีจะต้องจิตแข็งพอๆกันนะ ถ้าคนที่จิตไม่แข็งนะจะโดน The Devil ครอบงำแล้วแบบจะเป็น feel ของคนที่ลุ่มหลงมัวเมาส่วนใหญ่นะคะพลังงาน The Devil มันจะดึงดึงคนที่มีไพ่ที่มีพลังงานนั้นเนี่ยไปในเรื่องของ สิบแปด บวกจะเป็นส่วนใหญ่ ผู้อ่านไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนชอบ สิบแปด บวกนะคือคือพลังงานของคู่กรณีคุณอะค่อนข้างแรงหมายถึงว่าเขาหรือเธอยังตัดคุณไม่ได้ยังลืมคุณไม่ได้ feel ถึงจะมีคนใหม่แล้วก็ลืมคุณไม่ได้เพราะถ้าลืมคุณได้จะออกอาการทำไมถูกปะแค่มีคนพูดถึงคุณเอ่ยถึงคุณเกริ่นถึงคุณเนี่ย น็อตหลุดเออไม่ไม่ถึงน็อตหลุดสิคือเสียทรงแล้วอะเสียทรงแล้วจากแบบ เก๊ก act เอ่อแบบ เอ่อรักษาฟอร์มรักษา look อะไรใดๆก็ว่าไปก็แล้วแต่บุคลิกของคุณคนนี้จะเป็นคนลักษณะไหนคือตลอดเวลาอาจจะทำได้แต่พอมีคนพูดถึงคุณ เอ่ยถึงคุณ ได้ได้อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับคุณอ่ะคนคนนี้เสียทรงทันที จากที่แบบเก๊ก act art แบบวางท่าเท่ smart หรือว่าเป็นนางพญาหลุดหมดเลย ทรงเสียไปหมดคือแบบเป๋อะไรอย่างเงี้ยจากคนที่แบบนิ่งๆสุขุมก็กลายเป็นคนลนลานออกอาการแบบ จากคนไม่พูดก็พูดมากจากคนเอ่อ ทำอะไรเป๊ะๆก็กลายเป็นคนลุกลี้ลุกลนเอ่อเป็นคนแบบ เฟอะฟะอะไรอย่างเงี้ยคือคือเสียไปเลยอะค่ะคือคือจนคนรอบๆข้างสังเกตได้อะแสดงว่าพลังงานของคุณเนี่ยคุณยังอยู่ในใจคนคนนี้นะถ้าคุณไม่รู้คุณรู้ไว้เลยนะ ถามว่าผู้อ่านเอาอะไรมาพูดก็เอาหน้าไพ่มาพูดหน้าไพ่มันขึ้นกันนะเนี่ยไพ่ห้าใบหลังนี่คือ สถานการณ์นะ เอ่อปฏิสัมพันธ์หรือว่า react ที่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาจะมีตอบโต้กับคุณให้คุณรู้ไว้เลยนะคนคนเนี้ย ยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แล้วก็มีความคิดอยากจะกลับมาอาจจะกลับมาแบบเซอร์ไพรส์ให้คุณแบบตกใจเลยเพราะว่าไพ่ขึ้น The Tower The Tower เนี่ยมันได้ทั้งทำลายล้างแล้วก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์กระทันหันได้หมด พลังงานหน้าไพ่นะคะคือมันอาจจะเป็น feel ที่แบบจากจากคนที่ไม่เห็นหน้าเห็นตากันมาเป็นปีๆ feel แบบไม่เคยเจอตัวเป็นๆกันเลยอะพอพอคุณกับคนคนนี้จบกันแล้วก็คือต่างคนต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตของของตัวเองอะใส่ Converse หันหันหลังให้กันเนี่ย คุณอาจจะได้เจอคนคนนี้แบบตัวเป็นๆมามายืนตรงหน้าคุณมายืนหน้าบ้านคุณมาหาคุณที่ทำงานอะไรใดๆหรือแม้กระทั่งโทรนัดเดทอยากชวนคุณไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบขอโทษนะถ้าในอดีตคนคนนี้ทำไม่ดีกับคุณไว้หรือหรืออยากจะเคลียร์ใจอะไรกับคุณอะ เป็นไปได้นะคะพลังงานผมบอกแล้วคนคนนี้ยังกอดคุณไว้แน่นขึ้นเก้าไม้ใบปิด feel แบบ ไม่ลืมคุณอะก็ไม่รู้ทำไมนะเออก็แปลกเหมือนกัน <laughs> งงนะคะ คือเอาจริงๆนะ พลังงานหน้าไพ่แรนดอมนี้นะ มันไปใน feel ของคนที่ขอขออนุญาตนะ มันเป็น feel ของคนที่มีบุญกรรมสัมพันธ์กันพัวพันกันมาหนัก แล้วพลังงานมันไปในด้านของแบบ พวกคุณอาจจะเป็น feel คู่กรรมกันก็ได้นะ คือเป็น feel ที่แบบรักนะ แต่ต้องจบรักนะ แต่ต้องจากรักนะ แต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ หรืออะไรใดๆก็ว่าไปก็ก็ก็แล้วแต่ความเป็นจริงในชีวิตของแต่ละท่านอย่างที่บอกนะ พลังงานมันมันมันเป็นเรื่องของการที่แบบว่า ไม่ได้อยู่ข้างกันอะ แต่อยู่ในใจของกันและกันอะเอาจริงนะ พลังงานคุณผู้อ่านก็รู้สึกว่าคุณยังยังยังมีคนคนนี้ในใจนะ เพียงแต่คุณอาจจะไม่แสดงออก อาจจะแบบว่าเป็น feel ของคนที่แบบคุณยังเก็บด้านดีของเขาหรือเธอไว้อะก็ไม่ผิดนะคะ คนเราก็ไม่ผิดนะ เพราะเพราะคุณสามารถเก็บไว้ในพื้นที่ส่วนตัวของคุณได้ไง ถูกไหมคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปตามปกตินั่นแหละ คุณก็ก้าวหน้าต่อไปยิ่งคุณโสด คุณยิ่งดูดีมีออร่า คุณยิ่งรวยขึ้นสวยขึ้น คุณยิ่งหล่อขึ้นรวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพลังงานของคุณ แต่คุณก็ยังไม่ลืมคนคนนี้ พลังงานนะผู้อ่านมองนะ เป็นไปได้ เป็นไปได้สูง เพราะว่าไพ่ใบแรกพวกคุณขึ้น Two of Wands สถานการณ์มันเลขสองอะค่ะ เลขสองมันคือเลขของการมีคู่อะ ถูกไหมอะเลขสองคือเลขของการมีคู่นะ แสดงว่าต่างฝ่ายต่างรอกันปะ ถ้าคุณก็โสดไพ่คุณมันฟ้องไปในทิศทางว่าคุณอะแนวโน้มโสดสูง เอ่อพลังงานอีกฝั่งก็เป็นได้ทั้งคนที่ไม่โสดแล้วนะปัจจุบันนะหรือยังเป็นโสดอยู่เพราะรอคุณก็เป็นไปได้ ก็ให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตา เพราะว่าผู้อ่านมองแล้ว อะไรที่คุณคาดไม่ถึงอะพลังงาน The Tower สำหรับนี้มันขึ้นมานะ อะไรก็ตามที่คุณคิดไม่ถึงคาดไม่ถึง หรือเขาก็คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงมันอาจจะเกิดก็ได้นะ คือคือถ้าเกิดว่ามีคนใดคนหนึ่ง action เนี่ย สถานการณ์เป็น The Tower ทันที พลังงานนะคะ แล้ว The Tower เนี่ย ถ้าในอดีตที่ผ่านมาพวกคุณมีแต่เรื่องที่ไม่ค่อยดีใส่กันอย่างที่ผู้อ่านบอกนะ ก็เป็น feel ของคนที่อาจจะ มาดีลกันปรับเปลี่ยนคุยกันอะ มามาจูนกันใหม่ซิอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ หมายถึงว่าคุณก็โสดเขาก็โสดก็ไม่ผิดนะ ก็ลองคุยกันดูนะคะ ถ้าสามารถเป็นเพื่อนกันได้ เป็นเอ่อคือไปในทิศทางที่ดีได้ก็ดีนะผู้อ่านก็ดีใจด้วย แต่ถ้าใครรู้สึกว่า คนคนนี้ทำไม่ดีกับคุณไว้เยอะเนี่ย ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจเลย เพราะว่ามันคือดวงของคุณ มันคือชีวิตคุณ คุณเป็นคนกำหนดเองแล้วเลือกเอง คนเรานะคะ ต้องเลือกสิ่งที่ อืม ความรักมันต้องเป็นเรื่องของคนสองคนอะ เพราะคนสองคนต้องใช้ชีวิตด้วยกัน ญาติพี่น้องพ่อแม่อะไรใดๆก็คือองค์ประกอบก็ถูก ก็ต้องไปในทิศทางเดียวกัน แต่บางคนอย่างที่บอกก็คือว่า รักกันสองคนแต่พ่อแม่ไม่ happy ญาติพี่น้องไม่ happy อย่างเงี้ยมันก็น่าเห็นใจนะผู้อ่านเข้าใจนะคะ ก็ ก็ให้มันเป็นเรื่องของเวลาไป อะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ แต่ผู้อ่านมองพลังงานนะ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ยังไม่ลืมคุณหรอก กล้าการันตีเลย บางเคสบางท่านได้รับการติดต่อแล้วนะ คือคือก่อนที่คุณมาฟัง random หรือหลังจากที่คุณฟัง random นี้จบอาจจะได้รับ ข้อความอะไรใดๆทางโซเชียลจากคนคนนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ก็รอดูนะว่ามันจะเป็นอย่างที่ผู้อ่านอ่านหรือเปล่า ทุกคนที่มาฟังคอมเมนต์ได้นะคะ คือฟัง random แล้วก็อ่ะคอมเมนต์ได้ว่าอันไหนตรงกับชีวิตจริงคุณบ้าง ไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คิดซะว่าเราฟัง สนุกสนุกไป ไม่ต้องซีเรียส เพราะมันคือ random ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับ random นี้นะ ผู้อ่านขอให้ทุกท่านเลยนะคะ โชคดีร่ำรวยมีความสุขนะ แล้วพบกันใหม่ แรนดอมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ